ตอ,อนเดิกเมื่อคืนนี่ทีสามทีสามกว่าจะหาเราบึงมูกับบ่เห็นมันจะไปทางใดมูกะตันเสาร์นีอนน้ออกหาละะหาตันเสาร์ฮาเราบึงบึงก่อนมันอยู่แถวได้คืนมาตอน,สน,อนเ,นเนนอาอนสาร์นี้หมอกควันเป็นเป็นควันหมอกนาว่าแหละตอนเสาร์นี้ไปกานเมื่อคืนนี่กรับบ่ได้ยังมีแต่ จะหาหลัดเสาก่อนกลับมาจึางนึ่งเขานะ เปลี่ยนเสื้อนะเสื้อซีนีมันจังบวแตกตื่นตามันจังบบเห็นง่ายเนี่ยมันนี่จะออกหาหล่าเสาก็นดนะกลับมาจากหนึ่งเขาขามไปฝากเบื้องนั้นนะนะ 先看那一幕 khoa bình sơ xèo ra Khó có họ cái hừng này Nhìn nó tốt này oh, khoa lại đi bằng đây Bình bụp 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 bập đây Phải có họ còn Nhìn tốt vô này ở đây. Mình vừa tập bài của bốc bằng đây này. Nhìn thấy tốt lên 好啊。 เ,เรลยนิวกระเตเรียนขาหันไก่คว้ามูอันที่บินไปฟังใดนี่มูที่คอยยิงมือขึ้นนี่แหละพอดีคอยยิงยมันมันนอนแถวนี้นะเบิงมันบินมามูบ่ามาเลยนะเดี๋ยวนี้ เห็นหอยเลยเห็นแต่หอยเก่าขอมันมาดูกินนันเลกบกล่หอยเกจไปทางไดนมดรกอนกับบุพเพเลยหอยมูนีตอนนี้ก็สวยแล้วนะเราเมื่อบอนกัน แต่ก็หอกตัวหนึ่งมือนนี่ มาหอดบอลมาหอดกันมาหนึ่งเข่าก่อนใส่กับหมอดเมื่อ เมื่อเวียนหัวเละมูนี่โบเห็นมันจักมันไปนไหนได้ไปติดแล่จีกหอ,อกกันนะเจ้าฮาเศษก่อยแลวก็จีกหอ,อกแล่จังหนึ่งเขาจีกหอ,อกแล่จังหนึ่งเขากำลัง Tää ปลาไวไปครัวกระหอบก่อยก่อนบัดิามาเห็ดเคียงใหม่นี่ สรอยก่อยกันสรอยเอาสีนมันแล้วนะส่วนกระดูกมันนี่ฝักมนมุน ตัวนี้กระดูกมันนีซสิขัวก่อนส่วนสีดมันนีคั่นสมมากแปบะบถึงก่นอนเขากันซุกอยู่ไฟกับหมอดน,นะ Thẻ <Yeah. S 2>、yeah. อะไน,นี่ก็นะตัวกระดูกมันในห้าวฝากักมันหมุนแล้วมาขวัว đây không có cần bơm nhăng ห่อนหอนะครับปล่อยจะหอบนี้ ่อนโพดเขาค่ะกินแบบนี้คือเทนน้ำใหม่ต้ม เาไปหาน้อไม้มาต้มับก่อนนี่กย่งอยู่ยังร้ายแต่ก็กินผู้เดียวเากินน้ำแล้วนะเนนนาสิไป

อาเกยนี่น้ำใหม่นั่นเห็นน้ำใหม่ในยูมอนี่เอออันนี้น้ำบังลินใหม่บ่เอบังลินใหม่ตั้งหาอันนั้นก็น้ำใหม่ป้าตูบบนกินเลยนี่ยูบอนน่นย่งอยู่ย่างหลาบนอนผีอย่างอยู่ไหไหม่ันดูใหญ่ก็ใหญ่ไวมือแรกนี่มันใจแปดสิเอร์เซมือแรกนี่นะ เออยังเดชเขียดกระป๋าดบอหลุ่นนี่สิไปกินเขียดกระปาดจั๊กเลยตอนกินไปแล้วมี่ยังอ่ะมัน้ไดยินเสียงปืนเลยนะคืนนี้มันยิน่งตอนเ้าได้ได้ยิ่บ่มันยินงอ่านอันนี้ถือซองอันหัวโตหน่อยโตสิได้ยินบ่โอ้ยสงสใจกับหอบ้าหอเองสิหลับนอนผีอ่ะไก่บ้านอ่ะไปห่อตอนเ้าร์ลก่มัน อันนั้กัแป้งใส่รแล้วขเหนใหม่มือี้ก็บ้าหอีกบ่เมื่อวานในไก่ไก่มาแต่เือนบ่ไก่บานที่หนึ่งมือนี้น้าเหเต็มเนาะแล้วคันดุกับไปอ้าวเฮ้ก็กหอกย่างบาลายๆนึ่งก็กรอกบ่หมูไปหนกไปกินน้าหดีกว่ากินน้าหม่ดีกว่ากินแบบนี้เพื่อนรบอกไก่จิเพยมือแรกงมือแร่งกักินแน่นอีกสะ วันเจ้าว่าไก่หรือว่าผ่านมันได้ี่ไปเลยได้เมื่อไรมันจะได้มากระหอกเลย่องหนังลุกขึ้นเก่าแม่งอยากไปแล้วนี่การจะว่าทีขึ้นมาหาหน่อไม้ไปต้มว่ขึ้นจะกินหน่อไม้ต้มขึ้นยากเออขึ้นยากนะหน่อไม้ส่วนไปกินข้าวบ่ไปบ่ไปกินข้าวนะให้กว่าได้หน่อไม้ต้มมาได้ บกล้ไก่ได้กนกรอกนบไปคันไก่นี่ไปอ่ะกัญญาแล้วบอกใครเลยสิไปกับไปบอไปหลืกัญญาหน่อไม้กับปูนห้าดอกคนห้าหมดละปูนยังฝนกินจนวน่ไม้นี่คนวะถ้าเอาโตมันชุกนี้มีไต้ต้มีเออโต้นนแล้วใกล้ๆไหนเลยเอาโตโตมันชุกกันแล้แบเอาหน่อไม้บอกไก่เพิ่นเพิ่นมาิ่นห้าไม้ดอกคนวะ แต่ว่าเขาคงเพิ่นร้ายได้สองหมอผู้แบ่งเอาหน่อยหนึ่งพอไปต้มเอาพักความพอดีหลับกระหอ,อกก,อกับได้เ้ากระได้มาฮอดบอลนะสิมาต้มน้ำใหม่ไว้ก่อนไปนี่ัเอาระวังอันนี้เอาน้ำใหม่เบาไกลมากตัวนี้ ดตามมาละถุกใส่มาเอาหลาบกระหอ,อกแหละยังน้ำนมาเอาหน่อไม้บ <laughs> อเจ้าว่าน้ำเจ้าว่า,า,วานำ้ำเอาหน่อไม้ <laughs> ไเ,ม <laughs> เออไก, <laughs> ก่ก็อยู่มอนี่แหละเผินโบได้อันกินกินแต่หน่อไม้เพื่อนวะนี่เอาหลาบนี่แหละให้เพื่อน คงให้ตอนไหนเป็นหมากเลยหอยยางเขาทา้งนั้นนี่เออนะครับบอสเออเอามือันใส่ทองยางไหมเนอะถั่วไอ้บุ๊มมีถัยวเลยทองยางกระเทียมกันแหละผมขอบใจเด้อได้ลาบกระหอกได้ลาบกระหอกดีใจขนาดบอคิดในใจว่าลาบไก่อยู่เลยมากไก่อยู่ว่ามันไก่ว่ะอยากได้เยอะแต่มันบวดได้ไก่กะ มีแผนการอยากมาตั้งแคมนั่มอะไรได้ไยังมาตั้งแคบอยู่เลยได้เพิ่ <c oughs> งได้ข่าวว่าจีได้เผลออกผนฟันดีเออตะเก่าฟันมือก่อนรอบนั้นที่ได้โมูหน่อยนะฟันม,มันแรนมากเลยคุบอะไรกับมัดตีนไหวรอบนี้ฟันเถิดห้ามจีม่ได้ว่าใหญ่โพดว่า จะกะควายบ่จักควายกันนั่นน่ะไปย้ายมาหน้าเนี่ยยันเป็นเถิดวะโอ้อันนั้นแหละแนวเปลี่ยนกับน้ใหม่อ่ะเนาะอันใหม่เปลี่ยนเอาอันใหม่เปลี่ยนเอาลาบของเพิ่นวันอันนั้นได้ไก่ไก่าซั่นก็เลยมาบ่คั่นบอกว่ากระหองเดือบออกมาเลยบรนี้ก็นอนพักผ่อนกันนะเมื่อยแล้ววันนี้